อ่า
ครับ
อาราธนามีดมีดหมอเด้อ
ครับหลวงตา
ตั้งนะโมสามจบ
ครับ
เมื่อว่านะโมจบสามจบแล้วเราก็ พุทธปสิทธิเมธัมมะปสิทธิเม สังฆปสิทธิเม สัพเพเทวา อนุโมทันตุ
ครับ
แล้วก็ยะโตหัง
ยะโตหัง
ยะโตหังภคิภคินีอริยยชาติยาชาโตนะพิชานามิจติจจะปานังชีวิตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุโสทิคัพพะ
คาถาใช้มีดหมอ
เออคาถาข้างหน้า กำเนิดเกิดขึ้น
อยู่บทไหนนี่ครับหลวงตา มาจากไหนนี่ครับหลวงตา
เมื่อมาจากไหนก็ง่ายหนังสือแกกำงานอย่างคือ เอาไงหนังสือสวดมนต์
พระพระปริต บอกครับ
บาแมงมันถึงมันพับไปลึกกันนะ
มาจาก มาจากบทไหนครับหลวงตา หลวงตาครับแล้วที่นี่คือเอาไปใส่อาราธนาเฮ็ดเฮ็ด แบบเวลาเจอผีคนถือผีเข่าก็ท่องบทนี่
ท่องบกนี่ให้ได้เออท่องบกนี่ให้ได้ปั๊บ
แล้วก็จี้
อธิษฐานไม่ ปั๊บลงไปมันโอ้
จี้มันเลย
เออจี้ไม่เอ้ย
ค่าฟักบ่ต้องถอดออกจากฟัก
เออคนกันไหนกันไหนมันคือมาเราเรื่องเพื่อพันทั้ง บ่ได้มันมันยาน คาถานี่มีอำนาจ องคุลิมาน
คาถาองคุลิมาน
องคุลิมาน องคุลิมาน มัดเดียวเลย คัน
คือ
คัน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 
ครับ
คันมันจะมาหาเฮ้าหรือเปล่า
ครับ
กูนี่เบิ่งกะเฮ้าเฮ้าเบิ่งหูดอกว่าแบบนี้มาบอกบ่แม่นของดีเด้แบบนี้มาของอย่างใดอย่างหนึ่งต้องได้ว่ากันเฮาเอาคาถาของนี้
ครับ
ให้มันสิโรราบลงหา
เขาสิยอมเลย
อ่า
อ๋อบทนี่
อ่า
สาธุ
ลองมึงเชื่อข่าว
สาธุครับหลวงตา
อืม
ขอบพระคุณครับหลวงตา